มื้อนี้สูบน้ำจ้ะพี่น้องสูบน้ำสูบน้ำใส่ข้าวนาปรัง สูบด้วย ไดไฟฟ้า ระบบได ขนาดของไดก็คือ สี่ สี่นิ้วค่ะพี่น้องนี่ สายก็ประมาณ หกสิบเมตร พุ่นหกสิบเมตร ยาวไปพุ่นละสายทรง พี่น้องจ๋า ไปเบิ่งสูบน้ำมันนั่น พอสูบก็บ่ได้จ้ะพี่น้องแห้งเดี๋ยวโพดเดือแห้ง ข้าวเขาก็งอกบ่ดี เพราะว่าหว่านลงแล้วก็ลมมาพัดแล้วก็หน้าดินก็แห้งเฮ็ดให้ ข้าวงอกบ่ดีเพราะว่าข้าวบ่จับดิน มันแห้งเร็วทั้งแดดทั้งลม นี่ก็ เริ่มเกิดแน่เล็กน้อย ข้าวก็พอกันแต่ว่าไฮ่ลุ่มนี่มัน มันแห้งแห้งจ้ะพี่น้อง ก็ได้ต้องสูบใส่ป๊าดนกก็สมาหลายแท้ นก นกไม่กินแมงไม้ที่ น้ำไหลไปตาม อันนี้ล่ะเดี๋ยวก็สิได้ปิดอยู่เพราะว่ารีบยอดเขากลัวเขาน้อยๆนั่น กลัวเขามัน ตุย ซอยใส่สายซอยท่อซอยออกมาทางนี้ ท่อ พี วี ซี กันสิเอาต้นนี่เพิ่นไหลไปทางนี้เบิด ก็ได้เอาส่งมาทางนี้ให้มันดันมาทางนี้ เพื่อจะได้ส่ง นกกระหลายโพดหลายโพด โอ้ยดิบเข่าน้ำดิบเข่าแล้วปนลึกกระดิบ นะ บ่เสมอกันก็เฮ็ดยาก แต่นะเสมอกัน เบ่งน้ำไปมันก็บ่ดิบอะจะสิเห็นยอดเขาพอปานกันอันนี้ทั้งนี้บ่ทันได้ทั่วทั้งพุ่นดิบแล้วพี่น้อง โอ้ยนก ก็สาหร่ายแท้ พุ่นอู้ยนกอย่าง โอ้ บ่สนเลยพุ่น นั่งคอมอเคแมคอมอเคแมอยู่พุ่น อื้อเพิ่นม่วนเพิ่นหากินแมงไม้ จักมาแต่ใส่เด้อล่ะ นกนี่เป็นเป็นนกเอาว่าแม่นนกเอี้ยงนกแซงแซวนกเอี้ยง ว่าแม่นนกแซงแซวแต่ว่านกพวกนี้จะว่าอยู่ใส่ดอกหว่องพักเพิ่น พี่น้อง ว่าแม่นนกเอี้ยงบ่แม่น นกเอี้ยงตัวนกเอี้ยงตัวใหญ่ๆย่างโคโมคิมีอยู่พุ่นนกเอี้ยงตัวใหญ่หรือลูกเพิ่นบ่ อื้อสิมันก็บ่ฮู้ดอกสายพันธุ์นกจักนกหยังพี่น้อง นี่พามาชมข้าวน้อยๆน้ำ บ่ทันทั่วแต่ว่าก็สิได้ปิดทั้งพุ่นแห้งพุ่นนกหลายๆพุ่น แห้งเบิด ก็สิให้ น้ำนี่มันดันซุ่มซุ่มใส่กันไปเอง เพราะว่า นี่แถวรูปกระลูป รีบแล้ว รีบยอดแล้วพี่น้องฟ้าสูบ ได้ไฟฟ้าสูบนี่ทั่วเร็วเพราะว่าแห้งเขาเขารอบเร็ว ใส่อันทั้งพุ่นใส่อันโซลาร์เซลล์ ทั้งพุ่นยังท่านได้ได้เพราะงานอยู่ นี่เอา เมื่อวานก็ใส่โซลาร์เซลล์ดูดมาให้นี่ น้ำกระลิบเหมือนกันน้ำเหมือนจะเป็นกรดแต่มาถูก เข่าเฮ็ดให้ใบเข่าเป็นไปแหมๆแล้วก็ ใบเปื่อย น้ำบาดาล แต่ว่าถ้าน้ำขึ้นจากห้วยโตใส่เครื่องไฟฟ้านี่คือดูดขึ้นจากห้วย น้ำขึ้นจากห้วยนี่เฮ็ดให้เขางาม อืมเดี๋ยวเดี๋ยวสิปิด เพราะว่าเขาก็สิดันดันดันมาก็จะซุ่มเองอยู่ดอก เอาพอประมาณ บ่ไหว ลงทุนทั้งสูบเข่าแล้วก็สูบออก ขังโดนก็สูบออก โอ้ย มีแน่พอดี ให้นี่ก็บ่ทันพอย่านแล้ว ไฟฟ้าขึ้นทั้งเทิงแล้วดูดเป่งลงมาทางนี้อีกอยู่ แห้งเหมือนกัน ทั้งพุ่นแห้งขาวเอิดเติดอยู่นะให้เถอะ คือตายเลยนะ อิหยังอะนะ โอ้โหมานั่งกินอยู่หัน โอ้ เฮ้ย โอ้ยนกพิราบ มาลอยกินข้าว จนมาเป็นเดินนะ สำคัญ มาหลบลี่กิน ตาบ่ดีก็บ่เห็นมัน เอาเนี่ยล่ะพี่น้องมาชมเขา